ว่างเลยยายไซทองเนี่ย
อืม
โอ้ยไซทองไหนยายไซทองเนี่ยโอ้โหใครวะชื่อประหลาด
ชอบเลยสิ ชอบเลยอุ้ย ชื่อเก๋เก๋ใช่ไหม
เออสุภาพบุรุษทั้งสองท่านอาจจะไม่ทราบใช่ไหมคะว่าสุภาพสตรีท่านนี้เนี่ยเป็นนักร้องถ้วยรางวัลเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
ฮะ
อ๋อชอบไหม
อ่าเห็นไหมคุณทำงานด้วยกันนะ
ถ้วยอะไรถ้วย
คุณก็
ถ้วยทองเปล่าถ้วย
ไม่ใช่
เป็นนักร้องถ้วยรางวัล
คุณก็
ไปไปแข่งร้องเพลง
แล้ว ไปแข่งร้องเพลงแล้วเพลงที่ใช้เนี่ยคือเพลงอะไรคะ ให้คุณออนปริยาบอกดีกว่า
คือจริงๆเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะ ชอบประกวดร้องเพลง แต่ว่าในชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยดิฉันจะรู้จักแต่เพลงพวกเพลงเก่าๆ เช่น คุณสุเทพ คุณสวลี คุณดาวใจไพจิตร
โอ้ย
คือพอมหนึ่ง
รวงทองทองลั่นทม
รุ่นเดียวกันสิอืม
อย่างนั้นนะ
ตอนนั้นได้รางวัลอะไรคะ
ก็ตอนนั้นได้จำไม่ได้นานมากแล้วค่ะ ก็คงจะไม่ถึงกับชนะเลิศมั้งคะมหนึ่งรู้สึกจะเป็นรอง
แต่ประกวดอยู่เรื่อยๆป่ะคะหลาย
จนจนจนจบมัธยมปลายค่ะ ทุกปีใช่ค่ะ
วันนั้นเธอเลือกเพลงนี้ค่ะ
ให้ให้ร้องโชว์เลยเหรอคะ
ขอหนึ่ง ขอหนึ่งท่อน
ตอนนี้อาจจะเสียงแหบแห้งไปนิดนึงนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คิดถึงฉันบ้างเพียงไหนหากเธอไม่มีพันธะใดๆและพอจะซึ้งถึงเรื่องหัวใจ ว่าฉันไม่ได้ผูกพันเสน่หา คิดถึงฉันบ้างสักน้อยโปรดจงอย่าปล่อยความรักโรยรา ช่วยกันคิดถึงซึ้งต่อสัญญา ให้นานเกินกว่า ที่ว่าเราสองจากกัน
ไปเลยไปเลย แต่ว่า คุณสรยุทธถึงกับขั้นก้มหน้าหลับตาเลย ซึ้ง อย่างคุณสรยุทธเองนะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็ทราบมาว่าคุณสรยุทธเนี่ยชอบวงซิลลี่ฟูลมาก เพราะฉะนั้น เพื่อไม่เป็นการอ่อนต่อรุ่นน้อง เพราะฉะนั้นคุณสรยุทธเองก็จะต้องไม่ให้เสียหน้าต่อรุ่นน้อง
เสียหน้า
คุณต้องร้องร้องเพลงจิจ้าให้เราฟังท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
ไม่ร้องไม่ได้จริงๆ ร้องไม่ได้จริงๆ เอาเพลงที่ผมถนัดไหม
ได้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  อยากได้ดนตรีไหมคะ
อ่า
มันร้องไม่ได้อ่ะ
ไม่เอาเพลงชาตินะคะพี่
ก็ฉันรักเธอรักเธอด้วยความไว้วัน
นั้น มาแนวเดียวกันเลย
ว่าสักวัน
อืม
ฉันคงถูกทอดทิ้งไม่ต้องร้อง
นี่
มีเปียโนคลอด้วยนะ
ไม่นานเท่าไร แล้วเธอก็ไป จากฉันจริงๆ
เธอทอดทิ้ง ให้อะไร อยู่กับความรัก
เอาโปรตีพอ
ที่หันมาทางนี้ก็เพราะว่า เคยสัญญากับผมไว้ว่าจะไปออกรายการผม แล้วก็ทิ้ง
ค่ะ ยังไม่เคยคุณยังไม่เคยเชิญดิฉันไปเลย
อ้าวแฉกันอย่างนี้ได้เหรอ
ดิฉันพร้อมเสมอ
เราอะสัญญาในรายการใช่ไหมแต่ไม่มี่ทีมมาติดต่อ
ใช ใช่ ก็อาจจะแบบว่ามีธุระเยอะแยะใช่ไหมคะ เราก็เป็นแบบว่าปลายแถว เรื่องยังไม่ค่อยน่าสนใจมากมายเท่าไหร่
เนี่ยคือสังเกตไหมสมาคมชมดาวเขาก็นั่งถ่อมตัวนะไม่เหมือนเรื่องเล่าเช้านี้ค่อนข้างอวดตัว
จริง ๆ เลยเชียว
ร้องเพลงหนึ่ง ไม่ได้
ไม่เอาเอาท่อนฮุกเลย เอาท่อนฮุกเลย
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา
แล้วอะไรอีก พอแล้ว อีกที่เหลือเดี๋ยวขอไปร้องในรายการคุณสรยุทธ์ละกัน
ขอคืนครับ
ถึงตาดิฉันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณต้องให้พิธีกรดิฉันลองด้วย
นี่ตั้งวงคาราโอเกะเหรอ
โทรหาแน่เด้อจำเบอร์โทรน้องได้
ขอบคุณครับพี่ พี่ขอคืนครับ ตอนนี้เหลือพี่คนเดียวแล้วครับ
น่ารักเมื่อเธออยู่ใกล้หวานหวานละไมนี่แหละใจของเธอ
โอ้สบตาผิดคนแน่ ๆ เลยสรยุทธ
เพลงโบราณมาก
รุ่นเดียวกับเจ๊นั่นแหละ
แล้วสังเกตนะ เราสามคนเนี่ยรุ่นไหนฮะ ผมอะไรรัก ยุคตั้งแต่จำได้ว่าแต่งแต่ผมยังไม่เกิด ของคุณรุ่นไหนฮะ
เดาใจไพจิต
เราจะไปหยิบของคุณชัยรัตน์เทียบเทียม
แต่ละเทียบเทียม
แล้วดูสองท่านนี่มันสะท้อนเลยนี่คือความแตกต่างครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่กำลังสนุกตอนนี้เลยช่วงหน้าเรามาสนุกกันต่อค่ะ สักครู่ค่ะ
แหมกำลังสนุกสนานกันเต็มที่เลยนะคะ เราคงจะต้องต่อเนื่องกันไปเลย ถามคุณออนปริยากับคุณเอกราชดีกว่าว่าครั้งแรกที่พอได้ทราบว่าจะต้องมาดำเนินรายการร่วมกับคุณสรยุทธ์เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมาก แต่ว่าพี่ยุทธเนี่ยเขาให้มาซ้อมก่อนนะคะ
ซ้อมหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ห้าวัน ซ้อมในเวลาจริง
เวลาจริง
ในเวลาจริง
อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกตอนต้นว่าเป็นพิธีกรมาดดุเหมือนกัน เราเราจะต้องเกรงอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ก็ก็เกรงค่ะ ตอนช่วงซ้อมก็เกรงนะคะพอวันจริงรู้ว่าออกอากาศจริง ยิ่งเกรงเข้าไปใหญ่
เหงือเหงือแตก
คือพูด <laughs> แต่บอกตรงๆว่าตื่นเต้นขาสั่นเลยขนาดแบบว่าบอกว่าสวัสดีค่ะ
อืม ขาขาโกงๆเนี่ยนะสั่น
ขาสั่นเลย
ใจร้ายจังเลยของคุณเอกราชดีกว่า
เหนือ
คุณจำวันแรกที่เริ่มงานกับคุณสรยุทธ์และคุณอรปริยาได้ไหมคะ
อ่ะ ของผมมาแบบไม่ต้องเตรียมอะไรเลยครับ <laughs> มาถึงก็เข้าไปลุยเลย
คือทีแรกเนี่ยเขาคู่กับผมสองคน
อืม อ่า
ยังไม่มีคุณอรปิยาครับ
ยังไม่มีเจ๊นั่งอยู่
คุณอรปิยาเจ๊ก็จะออกไป
อืม
ค่ะ
แต่ก่อนจะถึงช่วงเนี่ย ตอนที่เจ๊นั่งกับผมช่วงเบรกสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมายืนตะคุ่มอยู่ตามมุม
ครับ
อืม แล้วแปลกดิฉันไม่เคยเห็นคุณเอกราชเลยจะถามทีมงานน้องพี่เอกราชอยู่ไหนคะพี่ไม่เห็นเลย พี่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะคือเขากลมกลืนกับกับห้องส่ง
เขาไม่ยอมกันจริง ๆ นะ
ใจร้าย
เขาไม่ยอมกันจริง
เขาอยู่ตามมุมนะ
แล้วแล้วทางนี้ก็จะแซวฮะ ถึงเวลาก็จะทำหน้าทำตามั่งเดี๋ยวก็ส่งเสียง เจ๊ว่าไงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คุยกันนะ
ๆ อืม
ยุคแรกแต่คือเขาแซวคือมันก็พูดไปเปลยๆแล้วพอขึ้นมาปุ๊บเขาก็จะช่วงกับผมปุ๊บอ้าวพี่วันนี้มีอะไรครับมีกีฬาสมมติลิเวอร์พูลแมนยูอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
เรื่องเจ๊ว่ายังไง
ขอแซวเจ๊ก่อน
ถามเรื่องเจ๊ก่อนเลย
เข้าเลยวนเข้าเลย
คือติดพันฮะแล้วคนนี้ก็ยืนออกไปยืนข้างนอก
ก็ไปยืนดู
เล่นฉันอีกแล้วเล่น
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันแก้แค้น
พอกลับมาปุ๊บรุ่งขึ้นเนี่ยก่อนจะถึงช่วงคุณเอกราชคุณอาบิยาก็จะใส่ไว้ก่อนเลย ใครมาเอ๊ะมายืนไม่เห็นอะไร
คุณโชเล่ เดี๋ยวคุณโชเล่มานะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพบกับคุณโชเล่
เขาก็ไม่ยอมกัน
เห็นเงาแวบแวบ เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม
แล้วเขาก็จะสลับสับเปลี่ยนกันล้างแค้น แล้วก็ไม่ได้จัดรายการด้วยกัน วันหนึ่งเนี่ย ผมก็รำคาญ
ครับ
ขึ้นมาเลย
ผมก็บอก ก็ขึ้นมาพร้อมกันเลยแล้วกัน
ครับ
โอ้โหจากนั้นนี่ก็
มีความสุขไหมนะ
กระจายโอ้ ย
ผมนี่แทบกระเด็นตกเก้าอี้ไปเลย
อย่างนี้คุณสรยุทธ์ต้องเป็นคนเป็นคนแรกที่นั่งอยู่ตรงนั้น แล้วรู้ว่ามีสองท่านที่มาร่วมงานด้วย โอเค คุณออนปริยาอาจจะเกรงมากคุณสรยุทธ์ทำยังไงอะ
หนึ่งก็คือผมก็แคร์คนดูว่าถ้าเอานึกสมมติว่าคุณอาปิยาพูดว่าไอ้นี่แล้วมันผิด ผมก็เฉย
อืม
แล้วก็มาต่อว่ากันหลังจอว่าเธออย่าไปพูดนะ
อืม
ด้านหนึ่งก็คือว่า ผมก็ให้เกียรติคุณอาปิยา แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือ มันไม่เคารพคนดู
อืม
ผมจะรู้สึกอย่างนั้น คือผมจะแคร์ผิดก็คือผิด แต่หลังหลังรายการเนี่ย ผมก็จะมาบอกว่านี่ปอหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วบางทีที่ดึงมาพูดก็เพราะว่า เออ ลักษณะการสอนของผมเนี่ย มันเหมือนกับเรามาทำรายการกันแล้วก็สอนไปเลย ผมถูกสอนมาอย่างนี้เช่นวิธีการเล่า แรกๆเขาก็จะพูดไปเรื่อยๆเหมือนอ่านข่าว
อืมเพราะ
ค่ะ
ถูกไหม
เราชินอย่างนั้น
เขาชินมาอย่างนั้น ซึ่งไม่ผิดเลย
ค่ะ
คนอยู่มากี่ปีนะยี่สิบปี
อ้าว
โอ๊ย ตายแล้วเพิ่มอีกแล้ว เมื่อกี้บอกสิบ
แตกลายงาแตกลายงา
นี่แค่แค่สิบดิฉันก็ว่านานแล้วนะคุณ
เออ คือคนที่อ่านอย่างนี้มาเป็นหลายปีเนี่ย
ค่ะ
วันหนึ่งจะให้เขาเปลี่ยนวิธีมาเป็นการเล่าเนี่ย
อืม
เล่ามันต้องดึงจุดสนใจมันต้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ใช้ธรรมชาตินี่แหละสอน
อืม
แล้วมีการแบ่งข่าวกันยังไงบ้างคะ
ไม่มีเตรียม
ไม่มีเตรียม
รายการเราไม่มีเตรียมไง
บอกแล้ว
เช้าๆไม่ต้องมานั่งแบ่งแล้วคะ
แล้วแต่ว่าเออนั่น
อันนี้คุณสรยุทธ์
ไม่มีเลย
น่ะสิ
ไม่มีฮะ
ไม่มี
อ้าว
บอกให้รู้กันตามธรรมชาติแล้วจะจับทางกันเอง
พูดถึงเวลาแบ่งข่าวเนี่ยเอ่อเลือกข่าวเนี่ยนะคะ เราเลือกเองหรือว่ามีทางทีมงานเลือกให้
เลือกกันเองครับ
ก็เลือกกันเองเลยค่ะ มาถึงตอนเช้านี่ก็ไปกันเลยค่ะ คนละสิบฉบับนะ
อืม
นั่งคนต่างคนต่างอ่านค่ะ ก้มหน้าก้มตาอ่านกันเข้าไป
คือต่างคนต่างมาถึงปุ๊บผมก็จะวิ่งเข้ามาถึงปุ๊บโอ๊ยตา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 ยไม่ทันแล้ว
เขาจะพูดอย่างนี้ทุกวันค่ะ
อืม
ไม่เคยตายสักทีค่ะ ตายตายอุ้ยตายวันนี้ไม่ทันแล้วตายตาย แต่ก็อ่านเร็วนะคะ
เออ
คือแล้วไม่ใช่เฉพาะแค่ข้างหน้าเท่านั้นนะคะ หน้าปกของหนังสือ